สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง เพราะไม่เข้าใจธรรมะ เราจึงไม่เข้าใจชีวิต เพราะชีวิตนี้ล้วนเป็นไปตามธรรมะ เมื่อเราไม่เข้าใจธรรมะ เราก็ไม่เข้าใจความจริงของชีวิต เราจึงหลงไปตามความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ของใจ โดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ตามเหตุและปัจจัยที่สัมพันธ์กันอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกาย ความคิด หรือความรู้สึก ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับของใคร เมื่อไม่เข้าใจธรรมะ ใจก็ไปยึดถือในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไปคาดหวังให้สิ่งทั้งหลายเป็นอย่างใจต้องการ แต่เมื่อสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามใจ ใจก็เกิดทุกข์ เกิดความผิดหวัง ความกลัว และความเสียใจ ซึ่งแท้จริงแล้ว ทุกข์เหล่านั้นไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากความไม่รู้หรืออวิชชาภายในใจเรานั่นเอง เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริง เราจึงสร้างความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา เห็นสิ่งไม่เที่ยงว่าเที่ยง เห็นสิ่งไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตน เห็นสิ่งที่เป็นเหตุให้ทุกข์ว่าเป็นทางให้สุข และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความหลงวนเวียนในวัฏสงสาร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ธรรมะคือความจริงอันประเสริฐของชีวิต เมื่อเข้าใจธรรมะ ใจก็จะค่อยๆ เห็นความจริง ว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุมีผล ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เมื่อมีเหตุอย่างหนึ่งเกิด สิ่งหนึ่งก็เกิด เมื่อเหตุสิ้นไป สิ่งนั้นก็ดับ นี่คือหลักอิทัปปัจจยตา ธรรมแห่งเหตุปัจจัย ซึ่งเป็นหัวใจของพุทธธรรม เมื่อเราเห็นตามนี้ ใจจะไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น จะไม่โทษใคร ไม่โทษสิ่งใด แต่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และวางใจให้เป็นกลางต่อสิ่งทั้งปวง
เพราะไม่เข้าใจธรรมะ เราจึงพยายามเปลี่ยนโลกให้เป็นไปตามใจ แต่เมื่อเข้าใจธรรมะ เราจะรู้ว่าสิ่งที่ควรเปลี่ยนคือใจของเราเอง เมื่อใจเข้าใจธรรมะ ใจก็ไม่หลงใหลในสุขชั่วคราว ไม่หนีทุกข์ที่หลีกไม่พ้น แต่รู้จักเห็นสุขและทุกข์ตามความจริง เห็นความเกิดและดับของสภาวธรรมทั้งหลาย แล้วใจจึงค่อยๆ ปล่อยวาง ไม่ยึด ไม่ถือ และไม่ทุกข์ เพราะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นเพียงกระแสแห่งธรรมที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่มีสิ่งใดควรยึดถือเป็นของเรา
เมื่อเราเริ่มเข้าใจธรรมะ ชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยน จากการมองโลกด้วยความหลง กลายเป็นการมองโลกด้วยปัญญา จากการดิ้นรนเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ กลายเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็น จากการพยายามหนีทุกข์ กลายเป็นการเข้าใจทุกข์ และรู้ว่าทุกข์นั้นเองคือครูผู้สอนให้เราเห็นธรรมะ เพราะเมื่อเห็นทุกข์อย่างชัดเจน ใจก็จะเริ่มรู้จักเหตุแห่งทุกข์ และเห็นหนทางดับทุกข์ได้ด้วยตนเอง นี่คือความเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งเริ่มต้นจากการเข้าใจธรรมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
เมื่อเริ่มเข้าใจธรรมะ ใจก็จะเริ่มมองเห็นเส้นทางของชีวิตอย่างชัดเจน เห็นว่าสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ ล้วนมีเหตุและผลของมัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุ เมื่อใจเห็นเช่นนี้ ใจก็จะไม่หลงโทษสิ่งภายนอก ไม่หลงโทษคนอื่น ไม่หลงโทษโชคชะตา แต่จะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นธรรม และธรรมนั้นกำลังสอนเราอยู่ทุกขณะ เมื่อเข้าใจธรรมะ ใจก็จะเริ่มสงบ เพราะไม่ต้องดิ้นรนหาคำตอบจากโลกภายนอกอีกต่อไป แต่หันกลับมามองภายใน เห็นการเกิดขึ้นและดับไปของอารมณ์ เห็นการเปลี่ยนแปลงของความคิด และรู้เท่าทันความรู้สึกที่ผ่านเข้ามาในแต่ละขณะ เมื่อใจเริ่มรู้เท่าทันเช่นนี้ ปัญญาก็จะค่อยๆเจริญขึ้น และความหลงก็จะค่อยๆดับลง เหมือนแสงแห่งธรรม ค่อยๆส่องให้เห็นทางในความมืดแห่งอวิชชา ชีวิตที่ไม่เข้าใจธรรมะ มักเต็มไปด้วยการแสวงหา การไขว่คว้า และการหนีสิ่งที่ไม่ชอบ แต่ชีวิตที่เข้าใจธรรมะ คือชีวิตที่อยู่กับสิ่งที่เป็นอย่างรู้เท่าทัน ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ดีใจเกินไปเมื่อได้สิ่งที่ชอบ ไม่เสียใจเกินไปเมื่อสิ่งนั้นหายไป เพราะรู้ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นชั่วคราว และไม่มีสิ่งใดอยู่คงทน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะเริ่มวางได้ จากการวางเล็กๆ น้อยๆ จนถึงการวางอย่างลึกซึ้งในที่สุด พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การเห็นตามความเป็นจริง คือหนทางแห่งความพ้นทุกข์ เพราะเมื่อใจเห็นความจริงของสรรพสิ่งว่าไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตน อนัตตา ใจก็จะไม่หลงยึด ไม่หลงเข้าไปเป็นเจ้าของสิ่งใด เมื่อไม่ยึด ใจก็เป็นอิสระ เมื่อไม่หลง ใจก็ไม่ทุกข์ นั่นแหละคือชีวิตที่ไม่หลงทาง ชีวิตที่เดินอยู่บนทางสายกลาง ทางแห่งปัญญาและความสงบเย็น
เพราะเมื่อใจเข้าใจธรรมะ ใจก็จะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความอยาก ความกลัว หรือความโกรธอีกต่อไป เพราะรู้ว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว เหมือนเมฆที่ผ่านเข้ามาบดบังท้องฟ้า เมื่อมีลมแห่งสติพัดผ่าน เมฆก็จางไป และความสงบก็ปรากฏขึ้นเอง ใจจึงเป็นเหมือนท้องฟ้า กว้างใหญ่ โปร่งโล่ง ไม่ถูกกวนโดยสิ่งใด และอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงทั้งปวง เมื่อเข้าใจธรรมะ ชีวิตก็ไม่หลงทาง เพราะไม่ต้องแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอกอีก แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงในปัจจุบัน อยู่กับธรรมะที่ปรากฏในขณะนี้ เมื่อมีสุขก็รู้ว่าสุข เมื่อมีทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ ไม่หนี ไม่ผลัก ไม่ดึง แต่เรียนรู้ที่จะเข้าใจ เพราะธรรมะแท้จริงไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในใจของเรานี่เอง อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกขณะที่เราตื่นรู้ เมื่อเข้าใจธรรมะ ชีวิตจึงไม่หลงทาง เมื่อเข้าใจธรรมะ ใจก็จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะดูมากกว่าเป็น แทนที่ใจจะตกไปในอารมณ์ ใจก็เริ่มเห็นอารมณ์นั้น แทนที่จะเป็นสุข เป็นทุกข์ เป็นโกรธ เป็นหลง ใจก็จะเริ่มรู้ว่า ขณะนี้มีสุข ขณะนี้มีทุกข์ ขณะนี้มีความโกรธ หรือขณะนี้มีความหลง การรู้เช่นนี้เองคือสติ และเมื่อสติปรากฏ ปัญญาก็เริ่มเกิดขึ้น ใจจะเห็นตามความเป็นจริง โดยไม่ต้องพยายามจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เมื่อเรามีสติรู้เท่าทันใจ ใจก็จะไม่ถูกครอบงำโดยอารมณ์เหล่านั้นอีกต่อไป สุขก็เพียงเกิดขึ้นและดับไป ทุกข์ก็เพียงเกิดขึ้นและดับไป ไม่มีสิ่งใดอยู่คงทน ใจที่รู้เท่าทันเช่นนี้ คือใจที่เห็นธรรม และเมื่อเห็นธรรม ใจจะสงบเย็นโดยไม่ต้องพยายามให้สงบ เพราะความสงบไม่ได้เกิดจากการหนีทุกข์ แต่เกิดจากการเข้าใจทุกข์อย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การเข้าใจทุกข์อย่างแท้จริง คือหนทางไปสู่ความดับทุกข์ เพราะเมื่อเราเข้าใจว่า ทุกข์เกิดเพราะเหตุ และเหตุแห่งทุกข์ คือตัณหา ความอยาก ความยึดถือ ความไม่รู้ เมื่อเห็นต้นเหตุของทุกข์ ใจก็เริ่มปล่อย เมื่อปล่อย ทุกข์ก็ดับ ไม่ใช่เพราะเราหนี แต่เพราะเรารู้ และเมื่อรู้ตามความเป็นจริง ใจจะเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง ชีวิตที่เข้าใจธรรมะจึงไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีทุกข์ แต่เป็นชีวิตที่รู้เท่าทันทุกข์และอยู่เหนือทุกข์ เพราะเมื่อมีปัญญาเห็นความจริง ใจจะไม่ดิ้นตามสิ่งที่เกิดอีก เหมือนเรายืนอยู่ริมฝั่งน้ำ มองกระแสน้ำไหลผ่าน รู้ว่าน้ำย่อมไหล ไม่คิดจะหยุดมัน ไม่อยากให้มันเปลี่ยนทิศ แค่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง ใจก็สงบลง เบาและอ่อนโยน เมื่อเข้าใจธรรมะ ใจก็เปลี่ยนจากความหลงมาเป็นความรู้ จากความยึดมาเป็นความวาง จากความกลัวมาเป็นความสงบ และจากความทุกข์มาเป็นความเย็น เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมะคือกฎแห่งความจริงของสิ่งทั้งหลาย เป็นธรรมดาที่ไม่ต้องให้ใครเชื่อ แต่อยู่ให้เราเห็น เมื่อใจเปิด ธรรมะก็ปรากฏ และเมื่อเห็นธรรมะ ใจก็เข้าใจชีวิต
เพราะไม่เข้าใจธรรมะ ใจเราจึงไม่เข้าใจชีวิต เราจึงยึดถือในสิ่งที่ไม่เที่ยง แสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก และทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไป แต่เมื่อเริ่มเข้าใจธรรมะตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ใจจะเห็นความจริงของชีวิตว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็เริ่มปล่อยวาง ความทุกข์ค่อยๆ คลาย ความสงบค่อยๆ ปรากฏ จนที่สุด ใจจะรู้ว่า แท้จริงแล้ว ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในใจของเรานี่เอง อยู่ในทุกขณะที่เรามีสติ และเมื่อเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง ใจก็จะไม่หลงทาง ไม่หลงยึด ไม่หลงทุกข์ แต่ดำเนินอยู่บนทางแห่งความรู้แจ้ง ความสงบ และความเป็นอิสระภายใน นี่แหละคือ เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมธรรมะสอนใจ ธรรมะดีๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง ถ้าหากทุกท่านชอบธรรมะเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้เพื่อน สามารถรับฟังและรับชมคลิปได้ที่ช่อง เข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สวัสดีครับ